ประจำบูธ ป้าไม่ต้องไปเอาแล้ว
อันนี้นะคะก็จะเป็น
กบ ประจำบูธไหน
ในเรื่องของกลุ่มทอผ้าย้อมสีธรรมชาตินะคะเรียนเชิญทางคณะกรรมการนะคะ
ประจำบูธเอ้ย พี่ประจำบูธไหน งั้นก็ยืนเป็นเพื่อนพี่เขา
เรียนเชิญค่ะ
ปณิต present อนุช
อันนี้เป็นกลุ่มทอผ้าย้อมสีธรรมชาตินะคะ ที่ ในชุมชนในหมู่บ้านนะคะ กลุ่มนะคะทำขึ้นนะคะ เป็นผ้าย้อมสีธรรมชาตินะคะทำจาก เป็นฝ้ายแท้นะคะ เชิญชมได้นะคะ
ห้องน้ำเหรอครับ ห้องน้ำด้านหลังครับเนี่ยเข้าด้านออกไปทางนั้นได้เลยครับเนี่ยครับเลี้ยวก็ถึงตรงนั้น เนี่ยครับ อยู่ตรงด้าน หลังอาคารเนี่ยครับ หนูพากรรมการไปห้องน้ำหน่อย ห้องครูนะ
ตามออเดอร์ที่เขาสั่งอะค่ะ แต่ถ้ามีตลาดที่ อะไรนะ พยางานพญาพิชัยอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไปร่วม
ฮะพาไปแล้วใช่ไหม
ค่ะ ไปออกบูธกับ
ดูแลกรรมการที่มีดอกด้วยครับที่มีดอกที่มีดอก
อันนี้เป็นผ้า อันนี้ฝ้ายเขียนมือค่ะ แต่ยังไม่ทำ
เออ
ตัดเมื่อวานอันนี้ฝ้ายเขียนมือ อันนี้เป็นผ้าคลุมไหล่ค่ะ ใช้ปูโต๊ะใช้คลุมไหล่อะไรได้ อันนี้ผ้าย้อมคราม
ป้านิด ถือไมค์ไว้เลยเปิดไมค์ไว้เลย
อันนี้ 350จ้ะ
ถือไว้เลยแล้วก็แนะนำตัว
ฝ้ายแท้นะคะ อันนี้ 250
พูดเฉยๆพูดว่ามันคืออะไรก็ถามก็ทรงงานอะไรทำอะไร
อันนี้มาโคลนแล้ว ผิวค่ะ
มันคือเครื่องอะไรจำได้ไหม
ปกติ300ค่ะ วันนี้ขายราคาส่งเลยค่ะ เพราะว่าเห็นใจ ทางคณะกรรมการที่มาจาก ไม่อยากสลัด
อ๋อเอาพี่กรรมการอีกท่านหนึ่งใช่ไหมครับไปเข้าห้องน้ำครับ ไม่เป็นมัน
ค่ะนี้ก็จะเป็นกลุ่มในเรื่องของการทำสบู่แล้วก็แชมพูสมุนไพรนะคะ
โทษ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 
อันนี้จะเป็น ค่ะ
หนูเอาโทรศัพท์ออกซ้อม
บูธนี้นะคะก็จะเป็นบูธ
วางโทรศัพท์ออก เตรียมตัว
สอนวิชาชีพอะค่ะที่สามารถทุกคนในชุมชนนะคะสามารถที่จะเอาไปต่อยอดคือทำใช้ในครัวเรือนเพื่อที่จะลดค่าใช้จ่าย
ไม่ต้องตื่นเต้น ไม่ต้องสดนี่แหละชอบสด
หรือว่าสามารถที่จะต่อยอดเอาไปสร้างอาชีพได้
แค่แนะนำเฉยๆนี่เป็นเครื่องกระเทียมไม่ทำอะไรแค่นั้นแหละ
อย่างเช่นพวกนี้ค่ะอันนี้ทางเรานะคะก็ทำเองทั้งหมดแล้วก็มีออกจำหน่ายด้วยค่ะ
แนะนำตัวด้วยอย่าลืมแนะนำตัวอย่าลืมแนะนำตัวนะอย่าลืมแนะนำตัว
ก็จะใช้วัตถุดิบที่มีในชุมชนนะคะจะเป็นว่านหางจระเข้ค่ะ
เรียนระดับไหน
นะคะอันนี้ว่านหางจระเข้แล้วก็ใช้กับเบสที่มาจากธรรมชาติค่ะ ค่ะทุกคนสามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้แล้วก็เอากลับไปทำได้เลยมันทำง่ายมากเลยค่ะ อันนี้ขายค่ะจะเป็นโลชั่นใบพลูคุณสมบัติเขาก็คือฆ่าเชื้อแล้วก็ลดคันค่ะ สำหรับคนที่คันยุบยิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ อะไรนะคะ อันนี้จะ ใช่ อันนี้จะเป็นแชมพู เป็นแชมพูว่านสาวหลงค่ะ อันนี้จะเป็นสูตรพื้นบ้านเลยนะคะ
เทียมอะค่ะ
ทางคนเฒ่าคนแก่ค่ะเขาทำแล้วเราก็เอามาต่อยอดค่ะ
น้ำพริกอะไรนี่ค่ะต้องใช้กรอก
นะคะ สนใจเดี๋ยวดูได้นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโครงงานของนักศึกษานะคะ
โครงงาน
นี่โครงงานของนักศึกษานะคะ
กระเทียมใส่ตรงนี้
จะต่อยอดนะคะจะไปประกวดที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ
สวิตช์ตรงนี้แล้วมันก็จะปั่นตั้งแต่20ขีดอย่างเงี้ยแล้วก็กี่วินาที
อันนี้นะคะก็เป็นน้ำอิตาเลียนโซดานะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นโครงงานของนักศึกษาค่ะนี่กาแฟค่ะ ค่ะใช่ค่ะโครงงานของนักศึกษา เป็นกาแฟดริปค่ะ ชิมได้นะคะ
ก็มีที่ให้ดูใช่ไหมคะ อยู่ข้างใน ค่ะขอบคุณค่ะ
น้ำอิตาเลียนโซดานะคะ
ของย่ายายเขาจะใช้น้ำซาวข้าวแล้วก็ผสมกับมะกรูดเผาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มาใช้แบบสกัดหยาบ แทนค่ะ อันนี้ราคาขายหน้าร้านอยู่ที่220 บาท คุณโฟมล้างหน้า อันนี้เป็น อันนี้สบู่